หนองคายเที่ยวได้ทุกเดือน
รายการพาไปมู วันนี้เราอยู่ที่วัดหายโศกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
รู้ไหมมาที่วัดหายโศกแล้วจะหายโศกหายเศร้า หายเหงา หายหงอย หายโรคหายภัย หายไข้หายเจ็บ และก็หายจนด้วยวัดหายโศกนี้นะครับอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งสองฝากฝั่งนะครับ
แล้ว ค่ะแล้ววัดหายโศกนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะพี่ดอกไม้
ประวัติความเป็นมานั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปหาท่านผู้รู้นะครับท่านพระมหาปฏิภาณพรหมญาณเมธีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นเลขานุการวัดหายโศกนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้รู้กันว่าประวัติความเป็นมาของวัดหายโศกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปน้องปุ้ย
ค่ะ
เราไปสักการะนมัสการหลวงพ่อใหญ่หายโศกกันซะก่อนนะครับในวิหารแห่งนี้
ค่ะ โอ้วิหารแห่งนี้เลยนะคะ สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ
ก่อนที่จะไปพบท่านเราก็ไปนมัสการหลวงพ่อใหญ่หายโศกกันซะก่อน
ขนลุกมากๆเลย ค่ะ
กราบนมัสการท่านพระมหา
ก็เจริญพร
รายการพาไปมูอยากทราบประวัติความเป็นมาของวัดหายโศกว่าทำไมถึงชื่อวัดหายโศกด้วยครับผม
วัดหายโศกเนี่ยมีประวัติความเป็นมา นับตั้งแต่ครั้งอดีต วัดหายโศกนั้นสร้างเมื่อวันที่ 1 มกราคม เมื่อปีพุทธศักราช 2373 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2503 ซึ่งวัดหายโศกเนี่ยเดิมทีไม่ได้มีนามว่าวัดหายโศก
ครับ
เดิมทีเนี่ยมีนามว่าวัดหัวซวย หัวซวยที่แปลว่าลำแม่น้ำที่เป็นทางน้ำผ่านนะ
ครับ
ทีนี้ ทำไม วัดหายโศกจึงได้ มีชื่อณปัจจุบันนี้ว่าวัดหายโศก เดิมทีนั้นหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เดิมหรือว่าองค์ก่อนนั้น ท่านได้ ติดตามความเป็นมาของสมัยก่อนเนี่ยมีสงครามหรือว่าศึกปราบฮ่อที่เรารู้จักกันนะ
ครับ
ศึกปราบฮ่อซึ่งวัดหายโศกเนี่ยจะเป็นทางผ่านของเหล่าศึกหรือว่ากองทัพเหล่านั้นนะจะผ่านทางนี้ทั้งหมด ทีนี้เมื่อเกิดมีการสู้หรือว่าชิงกันแล้วมีการล้มหายตายเสียจาก เขาก็นำร่างทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมาทำพิธีที่วัดหายโศก ทีนี้ก็ทำให้ลูกหลานของผู้ที่เสียชีวิตนะได้มีความเศร้าโศกเสียใจร่ำไห้ ทีนี้หลวงพ่อท่านก็เลยอยากจะหาวิธีการหรือแนวทางยังไงว่าให้หายทุกข์หายโศก
ครับ
ก็เลยขอเปลี่ยนชื่อจากเดิมทีวัดหัวซวย ให้เป็นวัดหายโศกนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจวบจนถึงปัจจุบัน นี่คือประวัติความเป็นมาของวัดหายโศก แล้วก็วัดหายโศกนี้มีพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาจจะไปกราบมาแล้วนะ
ครับ
นั่นก็คือหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่หายโศก ได้สร้างที่วัดธาตุหลวงของประเทศลาว
อืม
สร้างโดยเจ้าชีวิตเพชรราชนะรัชกาลที่ 4 ของประเทศลาว
ครับ
แล้วก็ได้นำมาประดิษฐานที่วัดหายโศกประมาณ 700 กว่าปีแล้วจวบจนถึงปัจจุบันนี้
อืม
เห็นศาลทางด้านทิศตะวันตกไม่ทราบว่าเป็นศาลอะไรเหรอคะ
อ๋อ นั่นก็คือสตอรี่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวัดหายโศก
อืม
ที่ลูกหลานญาติธรรมชาวจังหวัดหนองคายให้ความศรัทธาหรือว่าความเคารพนับถือ นั่นก็คือศาลเจ้าแม่สองนาง
ค่ะ
นะ
มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
มีประวัติความเป็นมาเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามหรือว่าไปชมกันขอเจริญพร
นมัสการครับ